ขอความเรียบร้อยด้วยนะคะดูซิว่าขีดเส้นใต้ไหมใส่เครื่องหมายคูณหรือเปล่าจุลภาคถูกต้องไหม ตอนนี้จุลภาคของนักเรียน ค่อนข้างถูกต้องเกือบหมดแล้วคุณใช้คำว่าเกือบหมดแสดงว่ายังมีหลงเหลือ เพราะฉะนั้นการใส่จุลภาคนักเรียนนับจากหลักหน่วยไปทางด้านซ้ายมือไป3หลักใส่1ครั้งเริ่มนับใหม่ไป3หลักใส่1ครั้ง ค่ะณัชพลเสร็จแล้วกิตพลเสร็จแล้ว พี่พัฒน์เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยจันจุนีค่ะ ผ่านไปแล้ว3นาที รัตนทานเสร็จแล้วค่ะ ใครยังไม่เสร็จยกมือ ให้อีก30วินาที ข้อนี้นะคะไมค์จะอยู่ที่ อมรเทพ หนูเสร็จยังคะ ครูรออยู่ ขอปรับผิวขาวนิดนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่านักเรียนของครูผิวคล้ำไม่ได้นะนักเรียนของครูผิวขาวนะคะ พี่จุ๋มบอกว่าเต็มที่แล้วได้แค่นี้ โอเคไหมคะ อมรเทพโอเคไหมเสร็จไหม เสร็จนะ โอ้น่ารักมากเลยคมเข้มหล่ออ้าวเริ่มที่อมรเทพอมรเทพ ตัวตั้งคืออะไร
141,523
หนูเอาไม้ไว้ใกล้ๆปากค่ะเพราะว่าเดี๋ยวปลายทางไม่ได้ยินนะคะ บอกใหม่ค่ะตัวตั้งคืออะไรทุกคนตรวจสอบ
141,523 คูณด้วย6
ตัวคูณคือ
6
เราเริ่มจากนามตัวคูณก็คือเลข
6
ไปคูณตัวไหนก่อน
3
ไปคูณ3ในหลักหน่วย6คูณ3ได้
18
18ใส่
8 ทด 1
ดีมากค่ะจะใส่8ทด1นะคะเราไปทดไว้ที่หลัก10ต่อไปทำอย่างไรต่ออมรเทพ
6 คูณ 2
6คูณกับ2ได้
12
12นะคะ6ไปคูณกับ2ในหลัก10ได้12มีทดไหม
มี
ทดอีก1รวมเป็นเท่าไหร่
13
13เราใส่
3 ทบ 1
ครูขออมรเทพนะคะเดี๋ยวนักเรียนทุกคนได้ตอบแน่นะคะใส่3ทด1ที่หลักร้อยต่อไปนำ6ไปคูณกับ5ในหลักร้อย6คูณ5ได้6 5ได้เท่าไหร่คะ30มีทดไหม
มี
มีทดอีก1รวมเป็น
31
31เราใส่
1 1
1ทด 3ที่หลักพันต่อมาอมรเทพนำ6ไปคูณกับ
3 1
1ในหลักพัน6คูณ1ได้
6
6มีทดอีก
3
รวมเป็น
9
9ดีมากค่ะต่อไปค่ะนำ6ไปคูณกับ
4
4ในหลักหมื่น6คูณ4ได้
24
24เราใส่
4 ทบ 1
4ทด2ที่หลักแสนต่อไปนำ6ไปคูณกับ
1
1ในหลักแสน6คูณ1ได้
6
6มีทดไหมคะ
มี
มีทดอีกเท่าไหร่
2
รวมเป็น โอ้หลายคนอยากตอบนะคะรวมเป็น8เพราะฉะนั้นตัวเลขเกิน3หลักไหมเกินนับ1 2 3จุลภาคซะนับอีกเริ่มใหม่1 2 3เกินไหมไม่เกินเพราะฉะนั้นเราจะใส่จุลภาคได้ไหมไม่ได้เสร็จแล้วขีดเส้นใต้2เส้นไหนใครได้ผลคูณเท่ากับ 849,138 โอ้เก่งมากนะคะนักเรียนขีดถูกเลยค่ะ ขีดถูกเลยค่ะ ใครไม่เสร็จข้อที่1ไม่มีนะคะถ้าไม่มีครูไปข้อ2นะ ไปข้อที่2ข้อที่2ค่ะ เขียนโจทย์ลงสมุดค่ะโจทย์ให้มาว่าอ่านพร้อมกันก่อนอ่านว่า 9คูณด้วย 1,987,643 สังเกตตัวตั้งคือเลขอะไร เลข9ตัวคูณคือ 1,987,643 ซึ่งครูเคยบอกนักเรียนว่าถ้าตัวคูณมีกี่หลักเราต้องคูณให้ได้เท่ากับเท่านั้นบรรทัดทีนี้ตัวคูณเป็นหลักล้านต้อง7หลักเนี่ยคูณ7บรรทัดไหวไหม จริงๆไหวจะทำให้เสียเวลานะคะอาจพลาดได้เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถสลับที่ได้เอาอะไรเป็นตัวตั้ง คูณด้วย ทุกคนลงมือคูณค่ะครูให้เวลา ลองดูนะคะแม่เก้าจริงๆไม่ยากใช้อุปกรณ์เสริมได้ก็คือนิ้วนะคะ5นาทีค่ะ ณชพลเป็นคนแรกค่ะ ผ่านไปแค่1นาทีกว่าๆเองนะคะเนี่ย ดีมากค่ะหลายคนแล้วนะคะ เหลือเวลาสำหรับข้อที่2อีก1นาทีค่ะ ใครยังไม่เสร็จยกมือค่ะ เอาให้อีก30วินาที ให้อีก30วินาทีค่ะ ใครยังไม่เสร็จอีกครูยังมีอีก2ข้ออยากให้นักเรียนทำอีก2ข้อ เสร็จไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วข้อนี้ขอพร้อมกันทั่วประเทศเลยเพราะครูมีความรู้สึกว่านักเรียนทุกคนอยากตอบหมดนะคะเพราะฉะนั้นขอพร้อมกันเลยนะ ตัวตั้งก็คือตอบพร้อมกันค่ะตัวตั้งคืออะไร คูณด้วย เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่สูตรคูณแม่9เริ่มจากนำ9ไปคูณกับ3ในหลักหน่วย9คูณ3ได้ เราใส่ ดีมากค่ะต่อไปค่ะ9คูณ4ในหลัก10 9คูณ4ได้
36
36ทดอีก2รวมเป็น38เราใส่
8
8ทด3นะคะ ให้ทุกคนช่วยตอบนะต่อไปค่ะเรานำ9ไปคูณกับ6ในหลักร้อย9คูณ6ได้
54
ทดอีก3รวมเป็น ดีมากค่ะ57เราใส่7ทด5ที่หลักพันต่อไปนักเรียนนำ9ไปคูณกับ7ในหลักพัน9คูณ7ได้63บวกทดอีก5เป็น68เราใส่8ทด6ที่หลักหมื่นต่อไปนักเรียน